สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่อง มิสเตอร์ RapBiT นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราก็มาเริ่มคลิปกันเลยนะครับ ตอนที่ เจ็ดสิบหก ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ยังไม่ทันที่พวกเขาจะตั้งตัว ทวนมากมายก็ถูกขว้างเข้ามาจากทั่วทุกทิศทาง จนพวกเขากระดิกตัวไปไหนไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว หลงซานตะโกนว่านายน้อยรีบหนีไป ระหว่างที่พูด หลงซานก็โถมตัวเข้าไป ช่วยป้องกันอย่างสุดแรง ปฏิกิริยาของหลงเฟยเองก็ว่องไวมาก แต่ในสถานการณ์แบบนี้ ถ้าสู้ต่อไปมีแต่ตายเท่านั้น หนีก่อนเร็วเข้า ท่าเท้าท่องคลื่น สวบสวบสวบ หลงเฟยรีบกระตุ้นและปลดปล่อยพลังลมปราณทั้งหมด ก่อนจะวิ่งเข้าไปซ่อนตัวในเงามืดของต้นไม้ อย่างแรกที่นึกได้ในตอนนี้คือ พวกเขาเองต้องถูกลอบโจมตีจากคนของหนานกงเลย หรือไม่ก็นักฆ่าสาขาของจวนสกุลจูกัดเป็นแน่ ต้องหนีเอาชีวิตรอดก่อน ถึงจะมีโอกาสแก้แค้นและค่อยไปช่วยเหลือคนอื่นๆ แต่ทว่าเมื่อหลงเฟยเห็นว่าไม่มีใครตามมาแล้ว ก็ค่อยๆหยุดนิ่งรอดูสถานการณ์ จากนั้นก็ค่อยๆย้อนกลับไปจุดพักแรมเมื่อครู่อย่างเงียบเชียบที่สุด ไม่ได้เรื่องเลยสักคน ชายที่อยู่ในผ้าคลุม เห็นเพียงดวงตา มองบรรดาศิษย์ตระกูลหลงอย่างดูแคลน หลงซานถูกคนร้ายสองคนจับตรึงไว้กับพื้น หากแต่เขาจ้องไปที่ชายคนหนึ่งตะโกนขึ้นว่า แกเป็นใคร ไม่รู้หรือไงว่าพวกเราเป็นพวกไหน เปรี้ยง บังอาจ กล้าขึ้นเสียงใส่ข้าแบบนี้เหรอ ฮะ ชายในชุดคลุมใช้ขาเตะหน้าเขาอย่างรุนแรง ข้าไม่สนใจว่าแกเป็นใครใหญ่มาจากไหน แต่ข้าอยู่แถวนี้ ข้าเป็นขาใหญ่โว้ย ต่อมามีองครักษ์ชุดดำอีกคนเดินเข้ามากระซิบที่หูของเขาเบาๆว่า ชายในชุดคลุมดำคนนั้นพยักหน้ารับรู้ แล้วหัวเราะอย่างเย้ยหยันว่า หลงเฟย แกคิดว่าจะหนีข้าพ้นหรือ ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าจะให้โอกาสแกสักครั้ง หากคิดจะช่วยพี่น้องของแก ก็ต้องแลกด้วยชีวิตของแก ข้าไม่สนใจเจ้าเศษสวะพวกนี้หรอก สิ่งที่ข้าสนใจมากกว่าก็คือชีวิตของแก ด้วยความที่จุดนี้เป็นป่า ทำให้เสียงนั้นดังก้องไปทั่ว หากแต่ไม่มีเสียงใดตอบรับกลับมา ชายในชุดคลุมดำยังกล่าวต่อไปว่า หลงเฟย แกรักตัวกลัวตายได้ไง ถึงยังไม่ออกมาเสียที ช่างอ่อนแอเสียจริง ยังไม่มีเสียงใดตอบกลับมาจากป่าเหมือนเดิม สายตาของชายคนนั้น ฉายแววตาดูถูกเหยียดหยาม พูดด้วยเสียงเย็นเยียบว่า ข้าจะให้เวลาแกสามวัน ถ้าภายในสามวันแกยังไม่ปรากฏตัวออกมาแล้วก็ ข้าจะตัดหัวพี่น้องแกทั้งเก้าคนนี้ เมื่อถึงตอนนั้นแกก็เตรียมตัวรับหัวพวกมันไปก็แล้วกัน ฮ่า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  นายน้อยสกุลหลงหรือ ก็แค่ไอ้ลูกหมาเท่านั้น พูดจบชายที่ถือทวนกล่าวอย่างดุดันว่านำตัวพวกมันกลับไปที่ค่าย ครับ นักรบในชุดเกราะดำจำนวนมากก็คุมตัวศิษย์สกุลหลงทั้งเก้าออกไปอย่างรวดเร็ว พวกมันเป็นใครกัน เป็นคนของหนานกงเลยหรือคนของราชสำนัก หรือว่าเป็นคนของจูกัดเทนหลงกับหลี่ชงเทียนกันนะ ท่ามกลางความมืดมิด หลงเฟยแฝงตัว ก็ยังครุ่นคิด เขาเชื่อว่าการลอบโจมตีในครั้งนี้ ต้องมีการวางแผนมาก่อนอย่างแน่นอน มันน่าจะเริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่พวกเขาเริ่มออกเดินทางมาแล้ว สำหรับตระกูลหลงแล้ว เรื่องราวในกองทัพสกุลหลง ที่พวกเขากำลังไปนั้นเป็นความลับขั้นสุดยอด อีกอย่างพวกเขาออกเดินทางจากเมืองมาเงียบๆ คนที่รู้เรื่องนี้มีเพียงท่านลุงจ้านไห่กับผู้อาวุโสของสกุลหลงไม่กี่คนเท่านั้น หรือว่าจะมีเกลือเป็นหนอน ถ้าแบบนั้นแล้วล่ะก็หลงเฟยยิ่งคิดก็ยิ่งเริ่มรู้สึกเป็นกังวล สถานการณ์ของสกุลหลงอันตรายมากแล้ว ต้องรีบไปที่กองทัพสกุลหลง หลงเฟยไม่มีความคิดที่จะมุ่งไปช่วยพวกหลงซันอยู่ในหัวเลย เขารู้ดีว่ากำลังของตนเองในตอนนี้ไม่มีทางที่จะเอาชนะบรรดานักรบชุดเกราะสีดำเหล่านั้นได้ ชายในชุดคลุมคนนั้นดูแล้วอาจเป็นถึงนักรบระดับจ้างหวางด้วย เขาเพียงแค่เจอกองทัพสกุลหลง แล้วขอกำลังทหารของเขามาช่วยเหลือ ก็จะสามารถเข้าปราบปรามและบดขยี้นักรบเกราะดำได้อย่างง่ายดาย คิดได้ดังนั้น หลงเฟยจึงรีบเดินทางต่ออย่างรวดเร็วในทันที หลงซาน พวกเจ้าอดทนไว้ก่อนนะ หลังจากที่หลงเฟยรีบเร่งเดินจากไปโดยไม่หยุดยั้งทั้งคืน ในสุดท้ายตอนฟ้าสาง หลงเฟยก็มาถึงปากทางค่ายใหญ่ ที่ตั้งมั่นบริเวณภูเขา บนยอดเขาแขวนด้วยธงที่มีคำว่าหลง ไม่ต้องสงสัยเลยว่าที่นี่จะต้องเป็นค่ายของกองทัพสกุลหลงเป็นแน่ หลงเฟยตะโกนเสียงดังว่า เปิดประตูหน่อย เปิดเร็วเข้า ทหารรักษาการกองทัพสกุลหลงคนหนึ่ง มองเห็นหลงเฟยแล้วก็พิจารณาสักครู่ สีหน้าเปลี่ยนทันทีตะโกนออกมาอย่างดุดันว่า แกมาจากไหน เช้าขนาดนี้ มาตะโกนหาอะไร ออกไปซะ หลงเฟยตะโกนตอบกลับไปว่า ข้าคือหลงเฟย เป็นศิษย์ของสกุลหลง ข้าขอเข้าพบท่านแม่ทัพพวกท่านหน่อย ศิษย์สกุลหลง หลงเฟย ไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน มีหลักฐานอะไรไหม ทหารรักษาการคนนั้นถาม หลักฐาน หลงเฟยงุนงง ที่เดินทางมาครั้งนี้ พวกเขาไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย ป้ายคำสั่งของสกุลหลงก็ไม่มี ถ้าหากจะตรวจสอบได้ก็มีวิธีเดียว คือต้องตรวจสอบอัตราเลือดมังกรสกุลหลงที่มีอยู่ในร่างกาย แต่ทว่าอัตราเลือดของสกุลหลงในร่างกายเขามันเท่ากับศูนย์ จึงถือเท่ากับว่าไม่มีหลักฐานอันใดจะยืนยันได้เลย หลงเฟยร้อนใจมากพูดว่า ข้าเป็นศิษย์หลง ข้าเป็นศิษย์สกุลหลงจริงๆ รบกวนท่านช่วยไปรายงานให้หน่อยเถิด ข้าและพรรคพวกถูกลอบโจมตีระหว่างเดินทางมาที่นี่ พี่น้องของข้าทั้งเก้าคนถูกจับตัวไปด้วย ถ้าไม่มีหลักฐานเจ้าจะร้องหาพระแสงอะไร ข้าว่าเจ้าเป็นปีศาจปลอมตัวมามากกว่า จะไปไม่ไป หากยังดื้อด้านแล้วก็ ข้าจะสั่งให้พลธนูยิงแกให้พรุนเลย ทหารรักษาการข่มขู่เขาทันที ทันใดนั้นพลธนูบนกำแพง ต่างก็ขึ้นสายเล็งเป้าไปที่หลงเฟยทันที หลงเฟยตกใจมาก ตอนมาถึงรีบร้อนไม่ทันสังเกตให้ถี่ถ้วน เขายังคิดว่าไม่มีใครคอยรักษาด้านบริเวณนี้ แต่ที่ไหนได้กลับมีพลธนูซุ่มอยู่เป็นจำนวนมาก ถ้าเกิดยังต่อล้อต่อเถียงอยู่อย่างนี้ เท่ากับรนหาที่ตายอย่างแน่นอน กองทัพสกุลหลงไม่ธรรมดาจริงๆ ขณะเดียวกันชายคนหนึ่งแต่งตัวคล้ายๆทหารยศสูงเดินออกมา พร้อมทั้งส่งเสียงดังว่า จะตะโกนโหวกเวกโวยวายหาอะไรนักหนา ไม่เกรงใจคนกำลังหลับกำลังนอนเลยหรือไง รายงานท่านรองแม่ทัพเฉิน ด้านล่างมีคนอ้างว่าเป็นศิษย์สกุลหลง เขาเล่าว่าต้นกับพวกถูกลอบโจมตีในภูเขา เขาเลยต้องการให้พวกเราส่งคนออกไปช่วย รองแม่ทัพเฉินตกใจมาก ตะโกนขึ้นมาว่า ต้องเป็นซ่องโจรสุดขอบฟ้าแน่ๆ อะไรนะ ต้องส่งคนออกไปช่วยไหมขอรับ มันมันคิดว่ามันเป็นใคร ขนาดฮ่องเต้เอง ยังไม่สั่งพวกเราเลย แกเป็นศิษย์สกุลหลงชั้นต่ำ กล้าคิดที่จะมาสั่งพวกเรางั้นหรือ แกคิดว่าแกเป็นใคร ผู้อาวุโสสูงสุดแห่งสกุลหลงงั้นเหรอ รองแม่ทัพเฉินกล่าวอย่างดูถูก ไอ้หนูอย่ามาเหิมเกริมให้มากนัก ไม่อย่างนั้นจะหาว่าข้าไม่เกรงใจ ไม่มีหลักฐานยืนยันยังกล้ามาบอกว่าเป็นศิษย์สกุลหลง เชอะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาสกุลหลงไม่เคยมีศิษย์คนไหนที่เห็นพี่น้องตัวเองโดนจับและวิ่งออกมา แต่แกไม่ใช่แบบนั้น ดูแล้วจะเป็นประเภทรักตัวกลัวตายมากกว่า รองแม่ทัพเฉินมองอย่างดูหมิ่นดูแคลน หลงเฟยโกรธมากตะโกนขึ้นไปว่า ข้าเคยไปเหยียบหัวปู่ของแกหรือไง รอก่อนเถอะ สักวันจะต้องให้แกคุกเข่าต่อหน้าข้าให้ได้ คิดไม่ถึงเลยว่ากองทัพสกุลหลงจะเป็นแบบนี้ เป็นกองทัพอันดับหนึ่งของอาณาจักรหัวหลี่ภาษาอะไร เป็นถึงรองแม่ทัพ แต่ไม่คู่ควรกับกองทัพนี้เลย สำหรับหลงเฟยแล้วช่างน่าผิดหวังนัก ในเมื่อพวกเขาไม่คิดจะช่วย หลงเฟยก็ไม่ง้อ รีบเดินทางจากไปอย่างรวดเร็ว ในเวลาเดียวกัน ในใจของเขาก็เน้นย้ำว่า ซ่องของชุมโจรสุดขอบฟ้า หลังจากที่หลงเฟยเดินทางไป รองแม่ทัพเฉินก็หัวเราะออกมา เจ้าหนู ที่เป็นบททดสอบแรก ถ้าบททดสอบแรกนี้ไม่ผ่านกองทัพสกุลหลงไม่มีทางที่จะยอมรับแกเด็ดขาด ทหารรักษาการคนหนึ่งถามว่า นายท่าน อย่างนี้มันจะไม่รุนแรงไปหน่อยหรือ ชุมโจรสุดขอบฟ้าไม่ใช่หมูนะ ฝีมือโจรแต่ละคนในนั้นไม่ธรรมดาเลย รุนแรงหรือ <laughs> นี่เป็นคำสั่งลับจากท่านประมุข ให้หาบททดสอบที่คนธรรมดาทั่วไปทำไม่ได้ เพื่อทดสอบนายน้อย ครับก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ